สวัสดีค่ะแม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ วันนี้ มาอีกแบบเป็นแบบที่สิบนะคะผ้าพันคอ ทำง่ายมาก นะคะแต่ก็ดูดีพอได้นะคะ ก็เป็นผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสผืนใหญ่เหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็ นะคะ พับทะแยงมุม พับทะแยงมุม นะคะ เสร็จแล้วก็จับ ตรงนี้ขยุ่มมา มาตรงกลางนี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ เอายางรัด ยางรัดผมเนี่ยนะคะที่รัดผมเนี่ยเอามารัด หนึ่งครั้งแล้วก็รัดครั้งที่สอง เพื่อให้มันแน่นนะคะ ก็จะได้อย่างนี้ เสร็จแล้วก็เอาผูกรอบคอ ผูก เอาชายไว้ข้างหลังนะคะให้พอดีคอเรา เสร็จแล้วก็จัดระเบียบตรงนี้สักนิดหนึ่ง นะคะ แค่นั้นเองง่ายมากแบบนี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะ ทำได้และพอใจ และมีความสุขกับ ใช้การใช้ผ้าพันคอครั้งนี้นะคะ หนาวนี้ได้เป็นแบบที่สิบแล้วนะคะแบบง่ายๆค่ะ ถ้าแบบยากๆต้องไปดู ของคนอื่นนะคะ เขาจะทำยากแล้วก็ทำรวดเร็วด้วย ไม่ทันดูเสร็จไปแล้วผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วนะคะนี่แม่ครูพยายามทำช้าๆเพื่อให้พวกเราทำได้ตาม ตามได้ สบายๆนะคะ สวัสดีค่ะ